คนห้าประเภทนี้นะคะ ถ้าคุณมีในชีวิตต้องรักษาไว้ด้วยชีวิตของเราเลย คนแรกนะคะ คือคนที่มีเมตตากับเราค่ะ เขาจะคอยให้ความช่วยเหลือดูแลใส่ใจในตัวเรา คนประเภทที่สองค่ะ คือคนที่มีปัญญา คนกลุ่มนี้จะชอบเรียนรู้หาอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเขา แล้วก็จะแบ่งปันให้กับเรา ชวนเราให้เราเป็นคนที่มีปัญญามากขึ้น ชี้ให้เรามีความคิดที่ดีมากขึ้น คนประเภทที่สามหนักแน่นค่ะ ใครจะมาพูดใส่ร้ายเรา เขาจะไม่ฟังเลย เขาจะมาถามเราก่อน จะมาคุยกับเรา เขาเชื่อมั่นในตัวเรา คนประเภทที่สี่ค่ะ คือคนที่ให้เกียรติค่ะ จะพูดถึงเราในทางที่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง เวลาเราได้อะไรดีๆมา เขาจะยินดีกับเรา แล้วจะเอาเรื่องดีๆของเราไปเล่าให้กับคนอื่นฟัง ส่วนเรื่องไม่ดีจะไม่มีคำว่าฟ้องหรือประจานเราให้กับคนอื่น และข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าเราทำไม่ดีจริงๆ เขาจะกล้าหาญที่จะตักเตือนเรา เขาจะไม่กลัวที่เราจะโกรธเขา เพราะเขาจะทนไม่ได้เลย ถ้าเพื่อนของเขาหรือคนคนนี้ของเขาจะกลายเป็นคนไม่ดี คนห้าประเภทนี้รักษาไว้ให้ดีนะคะ